คุณผู้ชมครับในการเดินทางไปทดสอบฝีเท้าของซันกรวิทยาสาณสโมสรเจฟยูไนเต็ดทีมดังใน J2 ของลีกประเทศญี่ปุ่นนะครับนอกจากว่าน้องซันเองจะได้กำลังใจจากไอดอลเบอร์หนึ่งของเขาอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ส่งกำลังใจไปให้ในสกู๊ปคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ที่เมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่มุ้ยนะครับวันนี้นะฮะเรายังมีอีกหนึ่งรุ่นพี่นะครับที่เป็นศูนย์หน้าของสโมสร SCG Muangthong United แล้วก็ทีมชาติไทยนะครับพี่กอล์ฟ อดิศักดิ์ ไกรษรเองซึ่งก็เคยเห็นน้องซันตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะครับแล้ววันนี้นะฮะน้องซันเองได้มีโอกาสไปทดสอบฝีเท้า ยังลีกญี่ปุ่นนะครับพี่ก๊อฟก็มีกำลังใจดีๆส่งตรงไปให้กับซันกรวิทยาสาด้วยล่ะครับ น้องซันคือมีพี่ก๊อฟเป็นแรงบันดาลใจคนหนึ่งในการเข้ามาอยู่ academy ของเมืองทองตอนนี้ทดสอบฝีเท้าอยู่ที่เจฟยูไนเต็ดฝากอะไรถึงน้องฮะ10 วัน
ก็จริงๆ เยาวชนอะคาเดมี่ของเมืองทองผมก็ติดตามทุกคนอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบใครยืมตัวไปอะไรเงี้ยที่พี่นายเอามาให้ดูอะไรเงี้ยในรายการอะไรเงี้ยผมก็ดูตลอดอะไรเงี้ยคือน้องๆทุกคนแบบเป็นเด็กที่แบบว่ามีฝีมืออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ฟุตบอลมันเป็นอาชีพแล้วก็อยากให้น้องแบบว่าคือไม่ต้องรอแล้วอะ
อืม
คือตอนนี้เรามาถึงจุดนี้เราไม่ต้องรอต้องให้25ต้องรอให้27อะไรเงี้ยคือพัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนเนี้ย
อืม ครับ
คือมองให้ไปอีกขั้นหนึ่งไปเลยว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ทุกๆวันอะไรเงี้ยเรายังไม่เก่งอ่ะต้องเก่งกว่านี้อะไรเงี้ยให้มองไว้ถึงจุดนี้แล้วพอเรามีโอกาสแล้วอ่ะก็แบบเต็มที่กับมัน แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจตอนหลังอะไรเงี้ยก็อยากให้น้องแบบทำให้เต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้มีโอกาสแล้วแล้วก็
ครับ
อายุยังไม่เยอะด้วยนะอะไรเงี้ยคือไปอาจจะไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจหรือได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยก็มีรุ่นพี่มีหลายคนที่มีตัวอย่างให้ดูว่าไปทดสอบแล้วก็ไม่ได้กลับมา อีก 2-3 ปีไปใหม่อะไรเงี้ยน้องมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ไปเจอประสบการณ์ อีกที่มันแบบใหม่ที่มันดีกว่าไทยลีกอะไรเงี้ยคือแน่นอนว่ามันความเป็นมืออาชีพหลายๆอย่างมันดีแน่นอนอะไรเงี้ยน้องก็จะมีประสบการณ์แล้วกลับมาพัฒนาตัวเองแล้วก็มาช่วยสโมสรแล้วก็ทีมชาติด้วยครับผมขอสู้ๆครับผมเอาให้ได้ครับผมเชียร์อยู่
ครับ thank you จากรุ่นพี่ส่งต่อถึงรุ่นน้องนะครับรุ่นต่อรุ่นนะฮะจริงๆแล้วสโมสรกิเลนผยองของเรายังมีศูนย์หน้าที่มีวิธีการเล่นลักษณะการเล่นคล้ายๆกับทั้งพี่กอล์ฟ อดิศักดิ์ ไกรษรพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาหรือพี่ฟองปรเมศอาจวิไลอีกนะฮะเช่นเดียวกับซันกรวิทยาสานะครับยังไงแล้วก็ขอให้ซันตั้งอกตั้งใจในช่วง timing ที่เหลือเวลาที่เหลือ 4-5 วันนี่ฮะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับในการทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเจฟยูไนเต็ดแฟนคลับกิเลนผยองแล้วก็เมืองทองทีวีของเราให้กำลังใจนะครับสู้ๆนะครับกรวิทย์